นิทานเรื่องแสงสุดท้ายของอัญชัน เสียงลมพัดผ่านทุ่งนา เสียงจักจั่นดังระงมในยามเย็น ทำให้รู้สึกสงบและผ่อนคลาย อัญชัน เด็กหญิงวัย10 ขวบ กำลังเดินเท้าเปล่ากลับบ้านหลังเล็กๆที่ปลายหมู่บ้าน เธอได้ใส่เสื้อผ้าเก่าๆที่เปื้อนดิน เธอต้องดูแลแม่ที่ป่วย เพราะพ่อหนีหนี้หายไปตั้งแต่เธอยังจำความได้ แม่จ๊ะ วันนี้หนูได้ข้าวจากป้าอ้นมาตั้งเยอะเลยนะ เดี๋ยวหนูจะหุงให้แม่กินจ้า เสียงอัญชันพูดด้วยรอยยิ้ม แม้ชีวิตจะยากจน แต่เธอไม่เคยโทษโชคชะตา หลายปีผ่านไป แม่ของอัญชันจากไปอย่างสงบในยามค่ำ ตอนนั้นอัญชันอายุเพียง17 ปี ต้องทำงานรับจ้างทั่วไป ทั้งล้างจาน เก็บผัก ขายของในตลาด ชีวิตเธอเหมือนต้นหญ้าที่ถูกย่ำ แต่ไม่เคยหัก เธอบอกตัวเองทุกคืนว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้ แม้ไม่มีใครอยู่ข้างฉันเลยก็ตาม วันหนึ่ง อัญชันได้พบกับชายหนุ่มชื่อบรรเจิด เขาเป็นคนกรุงเทพที่มาทำงานในหมู่บ้าน บรรเจิดพูดหวาน เอาใจเก่ง และทำให้อัญชันหัวเราะได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เธอหลงรักเขาหมดใจ เพราะเชื่อว่า นี่แหละคนที่จะไม่ทิ้งฉัน ถ้าเราเก็บเงินด้วยกัน อีกหน่อยเราจะเปิดร้านเล็กๆอยู่ด้วยกันนะอัญชัน คำพูดของเขาเหมือนคำสัญญาที่ฝังอยู่ในหัวใจของหญิงสาว เมื่อทั้งคู่ย้ายมาอยู่ด้วยกันในห้องเช่าเล็กๆชานเมือง อัญชันตื่นแต่เช้าไปขายของ ส่วนบรรเจิดนั้นกลับเอาแต่นอน เธอเหนื่อยแทบขาดใจ แต่ก็ยังพูดดีเสมอ บรรเจิดจ๋า ถ้าเราช่วยกันอีกนิด อีกไม่นานเราคงมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่คำตอบกลับมีเพียงเสียงถอนหายใจของเขากับคำว่า เฮ้ย อย่าบ่นมากได้ไหม เหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่นานนัก อัญชันพบว่าตัวเองตั้งครรภ์ เธอดีใจ น้ำตาไหลด้วยความตื้นตัน คิดว่าเด็กในท้องจะทำให้บรรเจิดเปลี่ยนไป แต่กลับตรงกันข้าม เขาเริ่มกลับบ้านดึก หายไปเป็นวันๆ เมื่อเธอถามก็มักได้คำตอบที่เย็นชา อย่าคิดมาก ฉันแค่ไปกับเพื่อน วันหนึ่งบรรเจิดหายไปจากชีวิตเธอโดยไม่เหลียวหลัง ทิ้งไว้เพียงจดหมายใบเดียวว่า ขอโทษ อัญชัน ฉันไม่พร้อมจะเป็นพ่อคน อัญชันนั่งร้องไห้อยู่หน้าห้องเช่า มือกุมท้องที่เริ่มโต เธอไม่มีเงิน ไม่มีงาน เพราะร่างกายอ่อนแรง เกินกว่าจะยกของได้ เจ้าของห้องเช่าก็ไล่ เธอเร่ร่อนอยู่ตามวัด กินข้าวที่คนให้ทาน แม่จ๊ะ ถ้าแม่ยังอยู่ หนูคงไม่เป็นแบบนี้ น้ำตาไหลรินผสมกับฝนที่ตกไม่หยุด วันนั้นเอง เธอเจอชายวัย50กว่าในตลาดชื่อลุงนพ เขาเห็นอัญชันนั่งซบข้างร้านอย่างอิดโรย จึงยื่นข้าวกล่องและน้ำให้
กินก่อนเถอะลูก หิวละสิ
อัญชันเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ทั้งความรัก ความผิดหวัง และความกลัวที่ไม่มีเงินคลอดลูก ลุงนพนั่งฟังเงียบๆ แล้วพูดว่า
ลุงไม่รวย แต่พอช่วยได้บ้างนะลูก อย่าอายเลย แม่ของลุงก็เคยลำบากเหมือนเอ็ง
ลุงนพให้ที่พักเล็กๆหลังร้านขายของชำ และช่วยให้อัญชันมีงานเล็กๆทำ เช่น จัดของหน้าร้าน เธอเริ่มกลับมายิ้มได้อีกครั้ง ทุกวันเธอพูดกับลูกในท้องว่า ลูกเอ้ย ถึงไม่มีพ่อ แต่แม่จะสู้ให้ถึงที่สุดนะ วันคลอด เธอปวดจนแทบขาดใจ ลุงนพรีบพาไปโรงพยาบาลด้วยรถสามล้อเก่าๆที่เขามี เสียงร้องของเด็กแรกเกิดดังขึ้นท่ามกลางสายฝน อัญชันยิ้มทั้งน้ำตา ลูกจ๋า ยินดีต้อนรับสู่โลกใบนี้ เธอตั้งชื่อว่าน้ำฟ้า เพราะเกิดในวันที่ฟ้ามืด แต่ก็ยังมีฝน เหมือนชีวิตแม่ที่ยังมีความหวังเสมอ อัญชันทำงานหนักทุกวัน ทั้งขายของหน้าร้านและรับจ้างเย็บผ้า น้ำฟ้าเติบโตท่ามกลางความอบอุ่น แม้ไม่มีพ่อ แต่มีคนรอบข้างช่วยเหลือ เธอสอนลูกเสมอว่า อย่าโกรธคนที่ทำร้ายเรา แต่จงใช้ชีวิตให้มีคุณค่ากว่าเดิม หลายปีหลังจากที่อัญชันคลอดน้ำฟ้า ลุงนพยังคงช่วยดูแลทั้งแม่และลูกอย่างเงียบๆ เขาไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่คนรัก แต่เหมือนญาติแท้ๆทางใจ ทุกเช้าลุงนพจะเอานมและของใช้เด็กมาฝาก
ลุงไม่มีลูก แต่เห็นน้ำฟ้าแล้วเหมือนได้มีหลานแท้ๆเลยนะ
อัญชันยิ้มซาบซึ้งน้ำตาคลอ หลายปีผ่านไป บรรเจิดกลับมาพร้อมใบหน้าโทรมๆจากชีวิตที่ล้มเหลว เขาขอเจออัญชัน ขอเจอลูก แต่เธอเพียงยิ้มบางๆแล้วพูดว่า ฉันไม่โกรธเธอ แต่ชีวิตเราเดินคนละทางแล้ว ฉันให้อภัยบรรเจิดนะ แต่จะไม่ย้อนกลับไป บรรเจิดมองแม่ลูกเดินจากไป น้ำตาไหล แต่ก็สายเกินไปแล้ว หลายสิบปีต่อมา อัญชันเริ่มแก่ขึ้น แต่น้ำฟ้าเติบโตเป็นพยาบาลที่ใจดี วันเวลาผ่านไป ลุงนบก็เริ่มแก่ตาม สุขภาพก็ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แต่อัญชันก็ไม่เคยทอดทิ้ง เธอและน้ำฟ้าผลัดกันไปดูแลลุงทุกวัน เย็นวันหนึ่ง ฝนโปรยลงเบาๆ เหมือนวันแรกที่พวกเขาพบกัน อัญชันนั่งอยู่ข้างเตียงลุงนบในบ้านหลังเล็ก เสียงหายใจของชายชราดังแผ่วเบา อัญชัน ลุงดีใจนะ ที่วันนั้นลุงไม่เดินหนีไปเฉยๆ หนูต่างหากค่ะลุง ที่ดีใจที่วันนั้นได้เจอลุง ถ้าไม่มีลุง หนูกับลูกคงไม่รอด ลุงนบยิ้มก่อนพูดประโยคสุดท้ายด้วยเสียงสั่น ชีวิตคนเรามันไม่ต้องรวยหรอกลูก ขอแค่ได้ช่วยคนก่อนตายก็พอแล้ว ลมหายใจสุดท้ายของลุงนบแผ่วลงในอ้อมแขนของอัญชัน เธอก้มกราบชายชราผู้เปลี่ยนชีวิตเธอทั้งชีวิตด้วยน้ำตาแห่งความกตัญญู ยามเย็นของหมู่บ้านเล็กๆ แสงอาทิตย์อาบทองส่องลอดม่านไม้ไผ่ เสียงลมพัดผ่านทุ่งนาเบาๆ เหมือนเสียงกล่อมใจ อัญชันนั่งอยู่หน้าบ้านไม้เก่าหลังเดิมที่เธอสร้างใหม่ด้วยน้ำพักน้ำแรง บนตักของเธอมีน้ำฟ้า ลูกสาววัย20กว่ากำลังนอนหนุนตักแม่ แม่จ๊ะ ถ้าแม่ไม่สู้ในวันนั้น หนูคงไม่ได้อยู่ตรงนี้แน่เลยนะ คนเราไม่ได้แข็งแกร่งเพราะไม่ล้มลูกเอ้ย แต่เพราะเรายังลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้มต่างหาก เธอพูดพร้อมลูบผมน้ำฟ้าเบาๆ เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังแผ่วๆไปกับสายลมยามเย็น แม่จ๋า หนูอยากให้แม่พักบ้างนะ แม่เหนื่อยมามากแล้ว แม่ไม่ได้เหนื่อยเลยลูก ได้เห็นหนูเติบโตเป็นคนดี แม่ก็มีความสุขที่สุดในชีวิตแล้ว น้ำฟ้าเงยหน้าขึ้น ยิ้มพร้อมน้ำตาแห่งความซึ้งใจ เธอจับมือแม่แน่นแล้วพูดเบาๆ หนูสัญญาว่าจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด เหมือนที่แม่เคยดูแลหนูมาตลอดนะจ๊ะ อัญชันหัวเราะเบาๆพร้อมบีบมือลูกกลับ แม่ไม่ต้องการอะไรเลย นอกจากเห็นหนูยิ้มได้ แค่นั้นก็พอแล้วลูก หลายปีต่อมา น้ำฟ้าสร้างบ้านพักคนชรา ชื่อลุงนพการุณ เพื่อระลึกถึงชายผู้ให้โอกาสแม่ของเธอ นิทานเรื่องนี้มีคติสอนใจว่า บางครั้งคนที่ช่วยเราอาจไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน แต่เพราะหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเมตตา ความดีที่ลุงนพมอบให้อัญชันไม่ได้สร้างเพียงชีวิตใหม่ให้เธอ แต่ยังงอกงามเป็นความรัก ความกตัญญู และแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อไป ความดีแม้เล็กน้อย หากทำด้วยใจจริง ย่อมไม่สูญหายไปไหน